สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ พ่อใจดี สีพาไปตามแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางของ ปู่41พี่น้องเนาะแนวทางของปู่41พี่น้องนะครับ แนวทางของปู่41เนาะ สิเอามาฝากพี่ตอนน้องคือหยังพี่น้องนะครับ คือหยังเดี๋ยวพี่น้อง สิได้พบได้พ้อกับปู่41นำกันพี่น้องนะครับ ว่า เพิ่นสิเอาแนวทาง ตัวใดแบบใดที่ถูกตาถูกใจพี่น้องบ่เนาะ เดี๋ยวสิไปพบไปพ้อกับปู่41กันพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสรุปพี่น้อง มื้อสรุปมื้อฟันธงโค้งสุดท้ายให้พี่ให้น้อง ให้พี่น้องเอาไปเบิ่งไปพิจารณากันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับลาวพัฒนาคืนนี้ มื้อนี้ สองทุ่มครึ่งพี่น้องรู้ผลทันที และจะได้มาคุยกันกับ พ่อใจดีหลังหวยลาวพัฒนาออกคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องนะครับ แนวทาง7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับ พี่น้องบ่ควรพลาดนะครับนะ ตั้งใจตั้งจิตตั้งใจบ่ควรพลาดพี่น้อง ปู่อุตสาห์ เฮ็ดมาเอามาเพื่อพี่เพื่อน้อง เอามาให้สมาชิก FC เนาะ เป็นกำลังใจเป็นขวัญเป็นกำลังใจ เอามาฝากพี่ตอนน้อง พี่น้องครับ มาเบิ่งแนวทางของปู่41พี่น้องว่าแนวทางเพิ่นเอามาฝากพี่ตอนน้องน่ะคือหยัง เนาะไปใส่วันที่กันก่อน วันที่ นะครับวันที่เด้อ วันที่7พี่น้องนะครับ วันที่7ตุลาเนาะพี่น้องเนาะ7ตุลาคมนะครับ7ตุลา25พี่น้อง67นะครับ7ตุลา2567พี่น้องลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ลาว พัฒนา นะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู่41พี่น้องนะครับนะปู่41ก็บ่ธรรมดาพี่น้องถ้ามาก็มาแบบใจหายบนล่างเลยพี่น้องเนาะ ถ้าเข้าหลุดก็เป็นธรรมดาพี่น้องบ่อย่าไปเสียใจเนาะ FC ไผ FC มันเนาะ มั่นใจไผมั่นใจมันพี่น้องนะครับแนวทาง ก็คือว่าล่ะพี่น้องคนละสูตรสูตรไผสูตรมัน เป็นบุญหลายที่ว่าสูตรใดมาต่ำกัน มาชนกันคือเป็นบุญหลายพี่น้องพี่น้องสิได้ FC พี่น้อง FC สิได้เบิ่งแนวทางง่ายขึ้นนะพี่น้อง วิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่างเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์สรุปมือนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับให้พี่น้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ดูชุดสรุปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันหลายๆพี่น้องกดไลค์กดแชร์กันหนักๆแน่นๆพี่น้องดึงเอาให้มันอยู่พี่น้องถ้าดึงบ่อยู่มันก็สิออกเทื่อละแต้มลงแต้มขึ้นแต้มลงแต้มให้พี่ให้น้องอยู่หั่นล่ะมันสิบ่ออกตรงๆถ้าเฮาบ่ร่วมพลังร่วมใจกันพี่น้องเฮ็ดหยังก็สร้างถ้าร่วมพลังร่วมใจกันเสร็จสำเร็จทุกอย่างพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งแนวทางของปู่41แนวทางเพิ่นคือหยังพี่น้องนะครับมาเบิ่งกันพี่น้อง วิ่งบนล่างเด้อ นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ0กับ2อันนี้คือแนวทางของเพิ่นเด้อ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนพี่น้องนะครับ02และ20พี่น้องนะครับ แนวทางของปูสิเข้าสิหลุดก็อยู่กับตัวปูอยู่กับสูตรปูเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งวิธีการจับคู่พี่น้องนะจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่พี่น้อง นะครับ จับคู่ของปู่นะครับเนาะ2 1 2 3พี่น้อง2 5พี่น้อง2 7นะครับพี่น้อง2 1 2 3 2 5 2 7พี่น้องนะครับ0 1พี่น้อง0 3พี่น้อง นะครับ0 4พี่น้อง0 5พี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของปู่41ที่เอามาให้พี่ให้น้องได้พิจารณาไปพร้อมๆกันพี่น้องนะครับแนวทางของเพิ่นเนาะ สูตรใครสูตรมันพี่น้อง ผู้ใดก็ว่าผู้ใด มีครูมีบามีอาจารย์เบิดพี่น้องเอ้ย เว้นแต่สิปังเว้นแต่สิปังบ่ปังเนาะ นี่คือแนวทางของปู่41พี่น้องนะครับปู่41พี่น้องก็เคยได้ยินก็เคยทราบกันอยู่แล้วเนาะแนวทางก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาเนาะที่แน่ๆเนาะพี่น้องเนาะปู่ที่ว่ามั่นใจที่สุดปู่ทองปู่มงคลพี่น้องนะครับที่ว่า ไว้ใจสุดใจคือปู่อุดรนะครับตามหลักแล้วก็บ่น่าแตกต่างกันนะพี่น้องนะตามที่เบิ่งแต่ว่าเลขเพิ่นเข้ามาก่อนน่ะคือว่าปู่ทองปู่มงคลพี่น้องเข้ามาตามต่องวดที่3พี่น้องงวด1งวด2เข้าตั้งแต่เริ่มเดือนตุลามาเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งแต่เริ่มเดือนตุลามาพี่น้อง พ่อใจดี ปู่ทองปู่มงคลเจ๊อ้อยพี่น้องนะเข้างวดที่2มางวดที่3ต่อไปนี่พี่น้องนะครับ งวดที่3เข้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะกำลัง สิรู้ผล มือแรกนี่ สองทุ่มครึ่งพี่น้องนะครับสิรู้ผลกันเอาพี่น้อง วันที่7ตุลา2567ลาวพัฒนาปู่41พี่น้องนะครับเนาะวิ่งบนล่าง0กับ2พี่น้องนะครับวิ่งบนล่าง0กับ2จับคู่21 23 25และ27พี่น้องนะครับ01 03 04และ05พี่น้อง นะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องนะครับอันนี้ก็คือแนวทางของปู41พี่น้องของปู41สิเป็นแบบใดมาในรูปแบบใดสิเข่าหรือสิหลุด สองทุ่ม 30พี่น้อง รู้ผลกันแน่นอนพี่น้องนะครับอย่าพลาดกดไลค์กดแชร์เพิ่นติดตามเพิ่นหลายๆพี่น้องนะครับ ติดตามเพิ่นหลายๆให้เพิ่นได้มีกำลังใจ ต่อสู้นั่งเฮ็ดแนวทางมันบ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องนะครับก็ยังพอใจดีบอกให้ฟังทุก คลิปนะครับ บ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องเอาผู้ใดเป็น FC ปู41ก็กดไลค์กดแชร์เพิ่นกดติดตามเพิ่นให้เพิ่นมีกำลังใจได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมบอกพี่น้อง พอใจดีก็มีบ่มีหยังมากมายพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ พอใจดีสิฟันธงลงไปเลยจับคู่ฟันธงพี่น้องนะครับตามที่เพิ่นให้มาจับคู่ฟันธงเม็ดเดียวตัวเดียวอันเดียวพี่น้องนะครับเนาะอย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆพี่น้องนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้พอใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ